บทที่ แปดร้อยสามสิบเอ็ด เมืองวัลแคน ด้านหนึ่งของถ้ำเป็นทางเดินที่สูงขึ้นไปเล็กน้อย ถังซานลงจากเรือนำโดยผู้อาวุโสและเดินไปข้างหน้าพวกเขากลายเป็นทางแยกในถนนและเดินต่อไปในแนวทแยง เนื่องจากกำแพงภูเขาโดยรอบเป็นสีแดงทอง จึงไม่จำเป็นต้องมีแสงอื่นๆเลยตลอดทางลงอากาศไม่บางและออกซิเจนก็มากมาย เมื่อผ่านถ้ำสองแห่งทีละถ้ำเดินไปตามทางเชื่อมประมาณ ห้าร้อย เมตรที่ทางออกผู้อาวุโสหยุดลง ถังซานมาที่ผู้อาวุโสและเห็นฉากประหลาดในทันที เขามองไปรอบๆและเท่าที่ดวงตาของเขาเห็นมันเป็นสีแดงทองแปลกๆ เมืองนี้เป็นเมืองที่อยู่ก้นทะเลและมีขนาดค่อนข้างใหญ่แม้ว่าจะไม่สามารถเทียบได้กับเมืองหลักในทวีปนางฟ้า แต่ก็เป็นหนึ่งในสี่ของขนาดเมืองหลักช่างเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่จริงๆที่จะสร้างเมืองข้างภูเขาไฟที่ยังลึกอยู่ใต้ทะเล ในเมืองนี้คุณสามารถเห็นทะเลสาบได้ แต่ทะเลสาบไม่ได้เต็มไปด้วยน้ำในทะเลสาบ แต่มีแมกมาร้อน อาคารในเมืองเกือบทั้งหมดสร้างจากหิน และส่วนใหญ่เป็นหินสีแดงเข้มและถ้ำขนาดใหญ่เองก็มีสีแดงทอง ซึ่งทำให้แสงในเมืองดูอุดมสมบูรณ์มาก ที่นี่เป็นสถานที่มหัศจรรย์จริงๆ ถังซานอดไม่ได้ที่จะชื่นชม ผู้อาวุโสยิ้มและพูดว่า นี่คือเมืองวัลแคนของตระกูลของฉัน แขกผู้มีเกียรติของคุณได้รับเชิญ จากนั้นเขาก็เดินลงบันไดก่อนมีถ้ำนับร้อยที่เข้าสู่เมืองวัลแคนแบบนี้ ยังมีชาวฮั่วหลี่อีกหลายล้านคน ตอนนี้ถังซานสรุปว่าคนฮัวหลี่เหล่านี้เป็นแก่นแท้ของตระกูลฮัวหลี่ทั้งหมด พวกเขาสามารถอยู่รอดได้บนบกและผู้ที่สามารถอยู่รอดได้เฉพาะในทะเลแดงแมกมาคือตระกูลฮัวหลี่ที่ค่อนข้างต่ำ ในเมืองวัลแคนนอกจากธาตุไฟแล้วแทบไม่มีองค์ประกอบใดที่มีคุณสมบัติอื่นเลย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตของชาวฮัวหลี่ ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ความสามารถธาตุไฟของคนฮัวหลี่ไม่สามารถแข็งแกร่งได้ หากไม่มีความแข็งแกร่งเพียงพอไม่มีทางที่จะอยู่รอดได้ในโลกที่มีอุณหภูมิสูงมากนี้ เมื่อลงบันไดผู้อาวุโสกล่าวว่า วี ไอ พี ฉันจะให้หัวเจ้าพาคุณไปพักผ่อนก่อน การประชุมวันแก้วของเรากำลังจะเริ่มขึ้น สำหรับกลุ่มของฉันนี่เป็นเทศกาลสำคัญ ฉันต้องรายงานหัวหน้ากลุ่มก่อน ฉันฉันจะพาคุณไปงานใหญ่ของตระกูลฉันในภายหลัง ถังซานพยักหน้าและพูดว่า โอเคงั้นคุณคงยุ่งก่อน หัวเจ้าหันกลับมาและจากไปอย่างรวดเร็วในขณะที่หัวเจ้ารีบไปข้างหน้านำถังซานไปที่ด้านในของเมืองวันเคลอ เมืองวัลแคนมีขนาดใหญ่มากและหลังจากเข้าไปในเมืองแล้วคนฮั่วหลี่ก็สามารถมองเห็นได้ทุกที่ คนฮั่วหลี่ก็สบตาเมื่อเห็นถังซาน ดูเหมือนพวกเขาจะกล้าหาญไม่ตื่นตัวน่ารังเกียจหรือหวาดกลัวเพราะถังซานไม่ใช่คนเชื้อชาติเดียวกัน เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเคยเห็นชาวต่างชาติในเมืองนี้มากกว่าหนึ่งครั้ง ถังซานถามหัวเจ้าว่า คุณมีชาวต่างชาติที่นี่บ่อยไหม หัวเจ้าส่ายหัวแล้วพูดว่า นั่นก็ไม่จริงเหมือนกันแต่ในบางครั้งอย่างน้อยกลุ่มที่เรารู้จักจะมีโอกาสมาที่เมืองวัลแคนของเรา เมื่อผู้อาวุโสทักทายคุณในตอนนี้ พวกเขาจำคุณได้มิเช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงนำท่านมาที่นี่ แต่จะทรงให้ท่านออกจากทะเลแมกมา ถังซานถามด้วยความสงสัย แล้วมาตรฐานของคุณในการรับคนต่างชาติเป็นอย่างไรบ้าง หัวเจ้ากล่าวว่า คุณไม่สามารถขับไล่วัลแคนได้อย่างน้อยคุณต้องอยู่ใกล้กับธาตุไฟ นี่คือมาตรฐานสำหรับชาวฮัวหลี่ของเราที่จะรู้จักชาวต่างชาติ เพียงแค่อยู่ใกล้ธาตุไฟเท่านั้นที่ทำได้ คุณเอาตัวรอดในทะเลแดงแมกมาหากคุณต้องการมาที่เมืองวัลแคนของเรา คุณต้องมีความแข็งแกร่งในระดับหนึ่ง มิฉะนั้นมันจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่น ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่า มีเหตุผล อันที่จริงหากท่านต้องการมาที่นี่เป็นไปไม่ได้เลยหากไม่มีความแข็งแกร่ง การอยู่รอดในโลกนี้เต็มไปด้วยธาตุไฟ ขาดการฝึกฝนจะถูกธาตุไฟกัดเซาะพิษจากไฟที่นี่ไม่ใช่เรื่องตลก ชาวฮั่วหลี่สูงกว่ามนุษย์และส่วนใหญ่ก็ดูดีเสื้อผ้าค่อนข้างเปิดเผยผู้ชายส่วนใหญ่ใส่ขาสั้นผิวมีลวดลายแปลกๆต่างๆผิวสีขาวเข้ากับลายสีแดงที่เด่นชัดมาก เสื้อผ้าของผู้หญิงค่อนข้างสว่างกว่า แต่ครอบคลุมเฉพาะส่วนที่สำคัญเท่านั้น สาวๆของเผ่าฮัวหลี่นั้นทั้งสวยหุ่นดีและสูงส่วนใหญ่จะมีตาสีชมพูและเมื่อเดินบนถนนจะได้ยินเสียงหัวเราะเป็นระยะระยะดูเหมือนว่าเนื่องจากการเฉลิมฉลองกำลังจะเริ่มต้นขึ้น พวกเขาทั้งหมดมีความกระตือรือร้น จากการสังเกตถังซานพบว่ามีความคล้ายคลึงกันมากมายระหว่างเมืองวัลแคนนี้กับเมืองต่างๆในทวีปนางฟ้านอกจากนี้ยังมีร้านค้าตามท้องถนนแต่ไม่มีร้านอาหารหรือโรงแรม ถังซานตั้งใจจะไปดูสินค้าในร้านค้าเหล่านี้ แต่เมื่อเขามาถึงครั้งแรกเขายังคงเข้าไปในเมืองภายใต้การนำของฮั่วเจ้า ยิ่งใกล้กับใจกลางเมืองมากเท่าไหร่ ขนาดของอาคารก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น หัวเจ้าพาแท้งซานไปที่อาคารสูงและพูดกับเขาว่า นี่คือที่ที่กลุ่มของฉันให้ความบันเทิงกับแขก แขกจากภายนอกทั้งหมดอาศัยอยู่ที่นี่ โปรดรอที่นี่ ถังซานพยักหน้า อาคารต้อนรับเป็นอาคารหินที่มีทั้งหมดสามชั้น เมื่อเข้าไปผู้หญิงฮัวหลี่สองคนทักทายเขาทันที ฮัวเจ้าอธิบายคำสองสามคำให้พวกเขาฟัง และสายตาของหญิงสาวฮัวหลี่สองคนก็จ้องไปที่ถังซาน ฮัวเจ้ามาที่ถังซานและพูดด้วยรอยยิ้ม พวกเขาอยากรู้อยากเห็นมากเมื่อพวกเขาเห็นคุณ คุณเป็นมนุษย์คนแรกที่มาหาเราเมื่อเราเห็นคุณเท่านั้นที่เรารู้ว่าวิญญาณของอาณาจักรริเชนไม่พูดอะไร ไม่สิมนุษย์หน้าเหมือนเราจริงๆ ถ้าเปลี่ยนสีผมและตาเป็นสีแดงก็คงไม่ต่างจากเผ่าเราเขาบอกว่าหล่อและอยากรู้ว่าคุณจะไปกับพวกเราด้วยไหม ถังซานยิ้มและกล่าวว่า จริงๆแล้วฉันก็รู้สึกอบอุ่นใจมากเมื่อได้เจอคุณ ท้ายที่สุดรูปลักษณ์ของทุกคนก็เกือบจะเหมือนกันหมด ผู้หญิงฮัวหลี่สองคนทำท่าทาง ได้โปรด กับแท้งซานถังซานพยักหน้าให้พวกเขาและพาพวกเขาไปที่ชั้นสอง ห้องที่จัดไว้ให้แท้งซานมีขนาดประมาณ สี่สิบ ตารางเมตรไม่มีห้องน้ำและพวกเขาไม่รู้ว่าชาวฮัวหลี่แก้ปัญหาทางสรีรวิทยาได้อย่างไร บางทีพวกเขาอาจไม่ต้องการสิ่งนี้เลยก็ได้ ในห้องมีเตียงเดียวไม่มีแม้แต่โต๊ะทำงานแต่มีหน้าต่างให้คุณมองเห็นว่าข้างนอกเป็นอย่างไร วี ไอ พี โปรดพักที่นี่ หญิงฮั่วหลี่พูดกับถังซานด้วยรอยยิ้ม ดวงตาของเธอดูกล้าหาญมากไม่กลัวเลยเพราะเขาเป็นชาวต่างชาติ แทงซานยิ้มและพยักหน้า ฉันขอโทษที่รบกวนคุณ ผู้หญิงสองคนออกไปและปิดประตูให้เขา ถังซานมาที่หน้าต่างและมองออกไป เขาไม่จำเป็นต้องใช้สติของเขาเขายังรู้สึกว่าข้างนอกนั้นมีชีวิตชีวามาก มีบรรยากาศที่อบอุ่นในเมืองวัลแคนซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับการเฉลิมฉลองที่จะเกิดขึ้น ฉันไม่คิดว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะมา ที่นี่เป็นสถานที่มหัศจรรย์จริงๆ ฉันไม่รู้ว่าเทศกาลนี้เป็นอย่างไร แต่ฉันสัมผัสได้ ตั้งแต่มาที่ทะเลแมกมาชีถังซานก็รู้สึกถึงบางสิ่งในใจเสมอ ที่นี่ชาวฮัวลี่ทุกคนพึ่งพาธาตุไฟเพื่อความอยู่รอด และพรสวรรค์ของพวกเขาก็มาจากธาตุไฟที่บริสุทธิ์เช่นกัน นี่เป็นสถานการณ์ที่พิเศษมากออร่าของธาตุไฟนั้นแข็งแกร่งมากซึ่งสามารถทำให้คนฮัวหลี่เป็นหัวใจของธาตุและเสริมความแข็งแกร่งให้กับตนเองผ่านหัวใจของธาตุ บทที่ แปดร้อยสามสิบสอง เทศกาลวัลแคน ก่อนหน้านี้ฮัวเจ้ากล่าวว่าชาวต่างชาติที่มาที่หินหนืดชิไห่จะถูกหลอมรวมโดยธาตุไฟที่นี่ซึ่งควรหมายถึงกระบวนการสร้างหัวใจของธาตุ ด้วยการฝึกฝนของแทงซานแน่นอนว่าเขาจะไม่หลอมรวมแต่ถ้ากลุ่มทะเลที่อ่อนแอหลงเข้าไปในทะเลแดงแมกมาเขาจะกลับไปที่ทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือถูกหลอมรวมด้วยธาตุไฟที่นี่และกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันมีหัวใจขององค์ประกอบ สำหรับเผ่าทะเลที่อ่อนแอนี่ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายด้วยหัวใจของธาตุภายใต้การบำรุงเลี้ยงของธาตุไฟ เผ่าทะเลจะปลดปล่อยลมหายใจแห่งชีวิต ความมีชีวิตชีวาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและอายุขัยก็จะเพิ่มขึ้นด้วย สถานการณ์ของมนุษย์ไม่เหมือนกับเผ่าทะเลมากหรือ ถ้ามนุษย์มาที่นี่ล่ะ มันจะถูกหล่อเลี้ยงด้วยธาตุไฟและในที่สุดก็กลายเป็นเผ่าฮัวหลี่หรือไม่ กล่าวอีกนัยหนึ่งแม้ว่าธาตุไฟจะไม่สามารถควบคุมโดยเผ่าฮัวหลี่ได้ แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะปลุกหัวใจของธาตุนี้ ธาตุเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุด หากมนุษย์สามารถปลุกหัวใจของธาตุได้ ย่อมเป็นสิ่งที่ดีซึ่งหมายความว่ามนุษย์สามารถควบคุมธาตุได้ มนุษย์ทุกวันนี้ไร้ความสามารถก็เหมือนกระดาษเปล่ากระดาษขาวมีข้อดีของกระดาษขาวนั่นคือมีความเหนียวแน่น ร่างกายของทุกคนอยู่ใกล้กับธาตุต่างๆโดยกำเนิดตอนนี้แทงซานมั่นใจว่าถ้าใครก็ตามที่ใกล้ชิดกับธาตุไฟโดยกำเนิดมาที่ทะเลแดงแมกมานี้ ความเป็นไปได้ที่จะสร้างหัวใจธาตุก็สูงมาก แม้จะไม่ได้ผลคุณก็ออกได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ สำหรับมนุษย์มันคุ้มค่าที่จะลอง ธาตุไฟเป็นแบบนี้และธาตุอื่นๆก็เหมือนกันใช่หรือไม่ ถ้ามนุษย์มีธาตุแห่งมหาสมุทรเช่นแมกมา มนุษย์จะสามารถใช้การปลุกธาตุเป็นพรสวรรค์ได้หรือไม่ ส่วนทะเลธาตุควรก่อตัวอย่างไรนั้นก็เป็นอีกคำถามหนึ่ง เมื่อมาที่นี่ถังซานรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าจิตใจของเขาเปิดกว้าง การได้รับบัพติศมาโดยธาตุการเข้าใกล้ธาตุและสร้างหัวใจของธาตุนี่เป็นเส้นทางการเพาะปลูกที่ดีมากอย่างแน่นอน เนื่องจากมีองค์ประกอบอยู่ในอากาศ ยกเว้นสถานที่พิเศษเช่นแมกมาชิไห่ อากาศภายนอกจึงมีองค์ประกอบต่างๆ จากนั้นตราบใดที่คุณดูดซับองค์ประกอบที่คุณอยู่ใกล้ในกระบวนการฝึกฝน คุณก็สามารถฝึกฝนต่อไปได้ ดาวฟ้าหลันอุดมไปด้วยพลังงานทางจิตวิญญาณ ซึ่งหมายความว่าธาตุทุกชนิดมีมากมาย การเปลี่ยนแปลงของนกยูงที่เหมยกงจือปลูกฝังนั้นขึ้นอยู่กับพลังขององค์ประกอบอวกาศ แม้ว่ามันจะเป็นพลังของเลือดแต่สิ่งที่เธอควบคุมจริงๆก็คือองค์ประกอบ การได้ใกล้ชิดกับธาตุบริสุทธิ์เป็นหนึ่งในเส้นทางของมนุษย์มากที่สุด ด้วยความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ เมื่อพวกเขาควบคุมองค์ประกอบพวกเขาสามารถหาวิธีฝึกฝนและสร้างความสามารถที่หลากหลายได้อย่างแน่นอน รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของแทงซานดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มต้นด้วยองค์ประกอบ หลังจากที่เขากลับไปในครั้งนี้ เขาได้นำผู้คนไปยังขอบของแมกมาชิไห่เพื่อลองดูว่ามีความเป็นไปได้ที่จะครอบครองหัวใจธาตุหรือไม่ ถ้าเป็นไปได้คำถามต่อไปคือจะรวมทะเลธาตุในโลกมนุษย์ได้อย่างไร และส่งต่อวิธีการกลั่นน้ำทะเลธาตุ ในการควบแน่นทะเลแห่งองค์ประกอบคุณสามารถลองทำมันผ่านวงกลมวิเศษมันไม่ควรยากเป็นพิเศษสำหรับดาวสีฟ้าที่มีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งของสวรรค์และโลกผู้ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับองค์ประกอบเหล่านี้สามารถใช้เส้นทางนี้ได้ สำหรับมนุษย์ที่มีความสัมพันธ์กับธาตุน้อย พวกเขาสามารถใช้เส้นทางอื่นที่แท้งซานศึกษาหรือดำเนินตามเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงของปีศาจเทพ ความคิดของแท้งซานชัดเจนขึ้นและเขาก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เขาเริ่มสรุปวิธีที่จะรวมทะเลแห่งองค์ประกอบในใจของเขาอย่างเงียบๆการเรียนรู้องค์ประกอบต่างๆเป็นสิ่งที่วิเศษมากอย่างไม่ต้องสงสัย หลายวันมานี้หลังจากที่ข้าพเจ้าออกมาเอง ประเทศแห่งการสร้างไม้น่าจะเริ่มสร้างได้แล้ว เมื่อเกาะต่างๆเชื่อมต่อกันแล้วทุกอย่างก็จะราบรื่นโลกมนุษย์กำลังจะสูงขึ้นอย่างแท้จริง ขณะที่ถังซานกำลังคิดอยู่ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ถังซานเปิดประตูและเห็นว่าเป็นหนึ่งในผู้หญิงสองคนที่เคยนำทางเขามาก่อนผู้หญิงคนนั้นถือถาดที่มีผลไม้สีแดงเข้มอยู่บนถาด สวัสดีแขกผู้มีเกียรตินี่คือผลิตภัณฑ์พิเศษของเมืองวัลแคนของเราผลไม้หัวใจไฟมันมีประโยชน์มากสำหรับการกลั่นธาตุไฟและเหมาะสำหรับทุกสายพันธุ์โปรดลิ้มรอสมัน ถังซานหยิบถาดขึ้นมาและรีบขอบคุณ ขอบคุณนะสาวน้อย เขายังคงใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณเพื่อสื่อสารกับอีกฝ่าย ผู้หญิงคนนั้นกระพริบตากับเขาและพูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณเป็นแขกระดับพระเจ้าหรือเปล่า ฉันรู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องการจะแสดงออกมาโดยตรงในหัวใจของฉัน คุณมีพลังมาก ถังซานยิ้มและพูดว่า ควรจะเป็นอย่างนั้น ผู้หญิงคนนั้นมองมาที่เขากระพริบตาโตแล้วถามว่า ถ้าฉันไปหาคุณในช่วงเทศกาลวอลแคน คุณจะปฏิเสธฉันไหม ถังซานตกตะลึงครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ฉันยังไม่รู้ว่าเทศกาลวอลแคนของคุณจะทำอะไร ฉันไม่รู้จะตอบคุณอย่างไร ผู้หญิงคนนั้นยิ้มและกล่าวว่า เทศกาลวอลแคนเป็นเทศกาลแห่งอิสรภาพ ซึ่งเป็นวันที่เทพเจ้าแห่งไฟอวยพรเรา เทพเจ้าแห่งไฟจะอวยพรทางเลือกที่เป็นอิสระทั้งหมด เช่นเดียวกับองค์ประกอบของไฟที่กระจายอย่างอิสระในอากาศ หัวใจของถังซานสั่นไหวและทันใดนั้นเขาก็นึกถึงประเพณีแปลกๆที่เขาเคยมีประสบการณ์ในอาณาจักรแห่งเทพมาก่อน และรีบกล่าวอย่างเร่งรีบ ฉันไม่สามารถให้คำตอบที่แน่นอนแก่คุณได้ในเรื่องนี้ ให้รอจนกว่าเทศกาลจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อได้ยินคำตอบของเขาเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนั้นผิดหวังเล็กน้อย กลอกตามาที่เขาและหันหลังกลับ ถังซานปิดประตูและส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เขาควรเข้าร่วมหรือไม่ในเทศกาลวัลแคนฟรีนี้ ถังซานวางจานลงบนเตียงมีผลไม้หัวใจอัคคีอยู่หกชิ้นเขาหยิบออกมาหนึ่งอันสแกนมันด้วยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขา และรู้สึกถึงธาตุไฟที่แข็งแกร่งจากมันในทันที และธาตุไฟเหล่านี้ก็บริสุทธิ์มาก เขาใส่ผลไม้หัวใจเพลิงเข้าไปในปาก ทันใดนั้นอากาศอุ่นๆที่ไม่มีกลิ่นใดๆไหลลงคอและรวมเข้ากับร่างกายของเขา ทำให้เขาอบอุ่นขึ้น สายเลือดฟีนิกซ์เพลิงอมตะดูดธาตุไฟบริสุทธิ์เหล่านี้อย่างไม่สมควร แม้ว่าถังซานจะมีปริมาณไม่มากแต่ระดับความบริสุทธิ์ทำให้ถังซานตกใจอย่างมาก นี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้ฝึกธาตุไฟที่มีการฝึกฝนที่อ่อนแอกว่า น่าเสียดายที่มันไม่ได้ผลสำหรับเขา อย่างไรก็ตามเขายังเก็บผลไฟหัวใจเหล่านี้ทิ้งไป มันเป็นสิ่งที่ดี ในขณะนี้แท้งซานได้ยินเสียงโห่ร้องจากภายนอกราวกับว่าทั้งเมืองวัลแคนกำลังเดือดพล่านอยู่ในขณะนั้น นี่เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเฉลิมฉลองหรือไม่ ในเวลานี้จิตใจของเขาก็ขยับและมีเสียงเคาะประตูอีกครั้งเปิดประตูดูก็รู้ว่าเป็นดาวอังคาร ผู้อาวุโสพูดด้วยรอยยิ้มว่า งานฉลองกำลังจะเริ่มต้นและฉันขอเชิญแขกมาชมพิธี ถังซานยิ้มและพยักหน้า ขอบคุณสำหรับคำเชิญของคุณ ผู้อาวุโสพาถังซานออกจากที่พักหันศีรษะแล้วพูดกับถังซาน มันกำลังจะเริ่มขึ้นบินไปกันเถอะทางนี้เร็วกว่า ที่นี่ดูเหมือนนะว่ามีข้อห้ามไม่มาก ทั้งสองออกเดินทางพร้อมกันและบินไปในทิศทางเดียว ถังซานไม่ได้ใช้การแผลงมังกรลมเพียงอาศัยพลังงานของตัวเองเพื่อบินเคียงข้างกับผู้อาวุโส ผู้อาวุโสเหลือบมองเขาด้วยความประหลาดใจ แม้ว่าผู้เฒ่าจะเดาได้ว่าแทงซานมีความสามารถด้านไฟแต่เขาก็ไม่ได้รับผลกระทบที่นี่ แต่เขาก็ยังรู้สึกแปลกมากท้ายที่สุดเมื่อแทงซานกำลังบินเขาไม่ได้ใช้ปีกหรือความสามารถด้านไฟของเขา คุณรู้ไหมในเมืองวัลแคนไม่มีองค์ประกอบอื่นใดนอกจากธาตุไฟแทงซานใช้พลังงานประเภทใด มันยังสามารถใช้ได้ในเมืองวัลแคน และยังทำให้ผู้คนรู้สึกไหลลื่นไม่รู้จบ